สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภารกิจพิชิตสืบความลับของสายน้ำอยู่กับผมปร้องธนวัฒน์พรหมโชติครับ ซึ่งเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านน้ำนะครับ จาก Blue Net Camp นั่นเองครับ ซึ่งฟองจะเป็นตัวแทนเยาวชนนะครับ ในการสื่อสารและพูดคุยกับผู้บริหารที่ทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยนั่นเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพูดคุยนะครับกับคุณกฤษฎาศังขมณีครับ รองผู้ว่าการวิชาการการประปาส่วนภูมิภาค นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่วันนี้เราจะได้รู้จักกับการประปาส่วนภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะครับท่านครับ วันนี้ก็มีอยู่หลายคำถามเลยทีเดียว จากคุณผู้ชมด้วยแล้วก็จากเยาวชนด้วยนะครับคำถามแรกครับคงจะเป็นที่สงสัยมากๆเลย เกี่ยวกับกระบวนการรวมไปถึงที่มาของแหล่งน้ำในการผลิต เพื่อให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชน อย่างนี้มีกระบวนการหรือแหล่งน้ำเนี่ยมาจากไหนบ้างครับท่านครับ
ครับก่อนอื่นผมขอเรียนเกี่ยวกับการดำเนินการของการประปาส่วนภาคสักเล็กน้อยนะครับ การประปาส่วนภาคเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดหาและก็ให้ได้มาซึ่งน้ำประปานะครับให้การบริการแก่ประชาชนในพื้นที่ส่วนภูมิภาค ยกเว้นตัว3จังหวัดเท่านั้นเองก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการนะครับการประปาส่วนภาคจึงมี การประปาสาขาอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับทั้งพื้นที่ 74 จังหวัดรวม 234 สาขาครับ เพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการของการประปาส่วนภาคนะครับเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับการประปาส่วนภาคจึงให้มีการศึกษานะครับเกี่ยวกับแหล่งน้ำที่เหมาะสมสำหรับในการนำมาผลิตน้ำประปานะครับซึ่งในส่วนนี้เองการประปาก็จะคำนึงถึงว่าทั้งสภาพปัจจุบันแล้วก็สภาพในอนาคตนะครับเพื่อจะให้ประชาชนในพื้นที่ที่เราให้บริการมีน้ำประปาใช้ที่ยั่งยืนนะครับ รวมถึงนะครับในการนี้เองเนี่ยสำหรับในการแหล่งที่มากับตัวน้ำประปาของการประปาส่วนภาคเนี่ยนะครับก็มาจากหลายแหล่งนะครับเนื่องจากเรามีพื้นที่ที่มีภูมิประเทศแตกต่างกันนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวขนาดนะครับของประปาแต่ละสาขาเนี่ยก็มีความต่างกันนะครับในส่วนของพื้นที่เมืองก็จะใหญ่หน่อยนะครับแต่ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นตัวอำเภอหรือตำบลนะครับก็จะมีขนาดเล็กย่อมลงมาซึ่งการประปาส่วนภาคเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับทั้งทุกลักษณะนะครับ ในส่วนนี้เองนะครับการประปาส่วนภาคในส่วนของแหล่งน้ำที่มาของการประปาส่วนภาคเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นจากว่ามีความเหมาะสมไหมนะครับความเหมาะสมเนี่ยเดี๋ยวมีอยู่2ประการก็คือ1เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพนะครับเราก็จะไปหาตัวแหล่งน้ำดิบที่มีคุณภาพที่เหมาะสมก่อนนะครับว่าจะไม่เกิดเกี่ยวกับตัวโรคภัยต่างๆนะครับก็สามารถที่นำผลิตน้ำประปาที่มีคุณภาพได้ สำหรับคุณภาพน้ำที่เราผลิตได้นะครับของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่เราผลิตตามมาตรฐาน WHO นะครับ WHO นะครับซึ่งเป็นขององค์การอนามัยโลกนะครับอันนี้ขอกราบเรียนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวปริมาณนะครับเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ งั้นตัวแหล่งน้ำเองนะครับลักษณะของตัวแหล่งน้ำเนี่ยก็จะมีจากหลายแหล่งนะครับ ตัวแหล่งที่สำคัญนะครับก็คือ1ตัวแหล่งน้ำเกี่ยวกับทางชลประทานนะครับซึ่งกรมชลประทานเองนะครับเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการในส่วนนี้นะครับกพ.ก็จะไปดำเนินการกับขออนุญาตใช้นะครับลักษณะของแหล่งน้ำชลประทานก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นนะครับก็คือ1ก็คือในส่วนของที่เป็นอ่างนะครับอ่างขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะตัวอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับก็เช่นตัวอ่างขุนด่านปราการชลนะครับอ่างแม่กวงนะครับที่เชียงใหม่นะครับเหล่านี้การประปาส่วนภาคก็จะไปขอใช้นะครับ นะจากกรมชลประทานนะครับอีกส่วนหนึ่งของลักษณะของแหล่งน้ำชลประทานคือทางน้ำชลประทานนะครับซึ่งชลประทานเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการน้ำที่เป็นลักษณะ คลองหรือบึงหรือทางน้ำขนาดใหญ่นะครับอาทิเช่นนะครับในตัวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งกรมชลประทานเองได้ประกาศเป็นทางน้ำชลประทานแล้วนะครับในส่วนนี้ทั้งการประปาส่วนภูมิภาคเองหรือการประปานครหลวงก็ใช้แหล่งน้ำเหล่านี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวคลองชลประทานนะครับซึ่งจะมีการใช้ทั้งทางเกษตรกรรมแล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคเองก็ไปขอจากกรมชลประทานในการใช้สำหรับการอุปโภค บริโภคแก่ประชาชนด้วยนะครับในส่วนนี้อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้เองการประปาส่วนภูมิภาคก็จะไปใช้นะครับสัดส่วนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับสัดส่วนของแหล่งน้ำจากทางของชลประทานเองเนี่ยการประปาจะใช้อยู่ประมาณสัก 38% นะครับถามว่ามีปริมาณสักประมาณเท่าไหร่นะครับก็ผมคิดว่าประมาณ500ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับอันนี้ก็คือตัวเป็นลักษณะของ คลองหรือบึงที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็การประปาก็จะดูนะครับว่ามีคุณภาพที่เหมาะสมมีปริมาณน้ำที่เพียงพอการประปาก็จะไปสู่มาในการผลิตน้ำประปาถามว่ามีอยู่ประมาณเท่าไหร่ที่การประปาไปใช้ในส่วนนี้ก็ใกล้เคียงกับน้ำชลประทานครับก็คือสักประมาณเกือบ500ล้านนะครับอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือแหล่งน้ำที่การประปาส่วนภาคมีอยู่เองหรือแหล่งน้ำที่การประปาส่วนภาคไปซื้อมาจากเอกชนนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่กพก็จำเป็นว่าในส่วนเหล่านั้นเองเนี่ยนะครับเพื่อจะให้มีแหล่งน้ำเพื่อจะ น้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาแก่ประชาชนก็รวมแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็ประมาณกพ.ก็จะมีความต้องการน้ำประมาณ 1,100 กว่าล้านถึง 1,400 ล้านนะครับ ขอเรียนครับ
ครับผมอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่มานะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีแหล่งน้ำสะอาดมีแหล่งน้ำที่มีคุณภาพรวมไปถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับ พอพูดถึงแหล่งน้ำครับตัวผมเองก็อยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกันว่าการสำรวจหรือการจัดหาแหล่งน้ำณปัจจุบันนี้ที่จะเป็นแหล่งน้ำดิบให้บริการแก่ประชาชนมันมีมากมีน้อยหรือว่าเราจะประเมินอย่างไรเพื่อให้เพียงพอต่อประชาชนซึ่งมีเป็นจำนวนมากเลยครับท่านครับ
ครับก็ที่กราบเรียนในเรื่องของ ในส่วนแรกก็แล้วว่ากพ.เองก็มีการศึกษานะครับว่าเพื่อจะให้มีแหล่งน้ำที่เหมาะสมนะครับทั้งปัจจุบันแล้วก็ทั้งในอนาคตนะครับสำหรับในส่วนนี้เองนะครับเนื่องจากว่าต้องยอมรับว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยมี ปริมาณของตัว ผู้ใช้น้ำเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับพูดง่ายๆว่ามีประชาชนมีความต้องการน้ำที่เป็นน้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยจะมีผู้ใช้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับประมาณเกือบ 200,000 รายนะครับถามว่า 200,000 รายมีเป็นประมาณคนสักประมาณเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าถ้าจะคูณด้วย3กว่าๆนะครับก็จะเป็นประมาณสัก 6-7 แสนคนนะครับที่หันมา ขอใช้น้ำประปาเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นการประปาเองเนี่ยก็จะมีการสำรวจแล้วก็มีการปรับปรุงขยายการประปาเนี่ยครับให้เพียงพอต่อความต้องการประชาชนนะครับ ถามว่าการประปาทำอย่างไรครับในแต่ละปีเนี่ยการประปาก็จะลงไปนะครับ เราก็มองเห็นว่าถ้าที่ไหนมีความต้องการเร่งด่วนกพ.ก็พยายามปรับปรุงในส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้ทันต่อความต้องการนะครับซึ่งได้แก่การที่จะนำตัวระบบผลิตที่การประปามีอยู่นะครับปรับปรุงให้มีกำลังผลิตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มาดูว่าเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับก็อาจจะต้องปรับมีเพิ่มสูบน้ำเพิ่มขึ้นเพื่อให้เพียงพอนะครับแล้วก็เราก็จะมีโครงการขยายเขตจำหน่ายน้ำออกไปเพื่อให้ตรงกับจุดที่ประชาชนมีความต้องการนะครับในส่วนนี้การประปาก็จะทำลักษณะนั้นแต่สำหรับว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่เราการประปามองเห็นว่าศักยภาพของชุมชนก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งเราก็จะประเมินว่าโดยเนื่องจากการประปาที่เรียนบอกว่ามี 234 สาขานะครับก็ในแต่ละแห่งก็มีความต้องการที่ว่าเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับการประปาเองก็พยายามที่จะทำแล้วก็ในตัวโครงการแบบนี้เนี่ยการประปาก็จะทำว่าให้มันมีลักษณะที่สามารถรองรับได้นานถึง10 ปี นะครับในส่วนนี้การประปาก็จะเรียกว่าโครงการปรับปรุงขยายนะครับคือมีทั้งปรับปรุงตัว ระบบผลิตนะให้มีกำลังผลิตเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็มีการขยายของตัวแนวท่อต่างๆเนี่ยให้รองรับที่จะความต้องการของประชาชนในต่อเนื่องไปอีก10 ปีข้างหน้าครับขอเรียนบอกครับ
ครับผมก็เป็นการสำรวจแล้วก็การจัดหาแหล่งน้ำนะครับที่ระยะยาวจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วพึง เพียงพอต่อประชาชนอย่างแน่นอนนั่นเองครับและคำถามสุดท้ายครับถือว่าปีนี้นะครับวันน้ำโลกเนี่ยเป็นปีที่2ของทศวรรษแห่งความร่วมมือรวมไปถึงทุกคนต้องลงมือร่วมกันปฏิบัติเพื่อรักษาแหล่งน้ำนั่นก็คือน้ำใต้ดินนะครับผมหรือว่าแหล่งน้ำต่างๆนะครับเพื่อให้อยู่คู่กับเราหรือว่าให้ทุกคนเนี่ยได้มีน้ำใช้อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับผมคำถามสุดท้ายครับท่านรองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าประชาชนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาหรือรักษาแหล่งน้ำเพื่อความยั่งยืนที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำสะอาดในการผลิตน้ำประปาอย่างนี้ครับให้กับประชาชนได้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับในส่วนของการประปาส่วนภาคเองนะครับเราก็จะมีโครงการลักษณะต่างๆนะครับเราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเลยครับ การประปาก็มองเห็นว่า น้ำนะครับมีต้นน้ำที่สำคัญก็คือพื้นที่ป่านะครับการประปาเองนะครับก็ได้ทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับอย่างนี้ก็ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเดิมเองเราก็ คิดว่าเราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับที่การประปาได้ลงไปทำเนี่ยเช่นพื้นที่ของกุยบุรีนะครับซึ่งเราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 60 นะครับจนถึงปีที่ผ่านมาคือปี 64 เนี่ยการประปาก็ได้ปลูกป่าไปแล้วเนี่ยประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับแล้วเพื่อจะให้ป่าเหล่านั้นเนี่ยมีความ ยั่งยืนนะครับการป่าก็จะดูแลต่อเนื่องจนกระทั่งว่าป่าเหล่านั้นเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับก็จะได้เป็นพื้นที่ป่าจริงๆนะครับรวมถึงการที่จะดูแลในลักษณะที่ว่าป้องกันตัวไฟป่านะครับในส่วนนี้นะกพ.ก็ทำร่วมกับกรมอุทยานนะครับในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นน้ำนะครับ สำหรับในส่วนของตัวพื้นที่เองนะครับกพ.เดิมเองเนี่ยเราเคยมองเห็นว่า ตัวโรงเรียนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์แล้วก็ ตัวนักเรียนเองนะครับก็อาจจะไม่ได้รู้ถึงว่าการที่จะดำเนินการอย่างไรเพื่อจะการประหยัดน้ำนะครับกพ.ก็เดิมเองเราทำค่ายเยาวชนนะครับเกี่ยวกับตัวรักน้ำนะครับต่อมาเราก็พัฒนาเป็นตัวโครงการอาสาประปาเพื่อปวงชนนะครับเพราะเรามองเห็นว่าประชาชนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมนะครับคำว่าอาสานะประปานะครับก็คือหนึ่งนอกจากว่าเราจะไปให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์เกี่ยวกับตัวแหล่งน้ำต่างๆแล้วนะครับตัวที่จะดำเนินการอย่างไรนะให้เกิดการประหยัดน้ำการดูแลบำรุงรักษานะครับอุปกรณ์ของตัวเองภายในบ้านเรือนนะครับในส่วนนี้เองกพ.ก็จะทำร่วมในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดทาง เยาวชนเหล่านั้นนะครับมองเห็นว่าที่ไหนที่มีท่อแตกรั่วนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับก็สามารถที่จะแจ้งประปาก็เหมือนกับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยอาสาดูแลนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพราะว่าพื้นที่ของการประปาที่เรียนบอกไปว่าเรามีค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็ตัวแนวท่อเองเนี่ยเรามีนับแสนกิโลนะครับงั้นถ้า เยาวชนต่างๆหรือคนที่อยู่ในชุมชนได้ช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็แจ้งการประปา ก็จะมีส่วนช่วยในการที่ทำให้การประปาลดการสูญเสียแล้วก็ รวมถึงว่าจะด้วยการอนุรักษ์ตัวแหล่งน้ำที่เราจะ ได้ด้วยครับ
ครับผมอันนี้ทั้งหมดนี้นะครับ เยาวชนเองและก็ประชาชนเองนะครับก็สามารถมีส่วนร่วมในการร่วมพัฒนาและรักษาแหล่งน้ำนะครับซึ่งทศวรรษแห่งความร่วมมือหรือร่วมลงมือทำปฏิบัติในทั้งโลกนี้นะครับผมเพื่อการจัดการบริหารน้ำทั้งระบบนะครับแบบนี้นะครับไม่เป็นเพียงแต่หน้าที่ของหน่วยงานแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะครับที่จะมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อสร้างระบบน้ำที่มั่นคงต่อไปในอนาคตนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับผมรองผู้ว่าการวิชาการการประปาส่วนภูมิภาคคุณกฤษฎาศังขมณีนะครับที่วันนี้มาขยายความคิดและทำให้ผม รวมถึงคุณผู้ชมนะครับได้เคลียร์คัดชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการจัดการบริหารน้ำในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคนั่นเองครับ หากคุณผู้ชมนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลหรืออยากค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับการประปาส่วนภูมิภาคก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับของการประปาส่วนภูมิภาคได้เลยนะครับสำหรับ episode ถัดไปนะครับเราจะมาสะกิดคิดสะกิดคุยในเรื่องอะไรนั้นต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ผมกับท่านรองผู้ว่าการวิชาการการประปาส่วนภูมิภาคต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอขอบคุณครับ